สวัสดีค่ะพบกับช่องระบดอุ้ยพาข้าว วันนี้มาทานข้าวกับห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้าแซ่บๆกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้าเผ็ดๆกันเลยจ้ามีมะเขือกรอบมีแตงกวา มีถั่วพูจ้าถั่วพูแล้วก็มีแครอทจ้าทุกคนแครอท มาจะแซ่บๆน้ำกันขาดไม่ได้เลยก็คือ ข้าวเหนียวจ้าพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้าทุกคนจ้า ก่อนไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาทานกันเลยจ้าหิวข้าวอีกแล้วจ้าวันนี้มาพร้อมกับความหิวเนาะจ้า เลยเวลาอีกตามเคยจ้าทุกคน โอ้ย อืม แบบ แครอทกรอบๆ อนุญาตใช้มือนะคะวันนี้ อืม ถั่วพู ถั่วพูสดๆกรอบๆเลย อืม คำใหญ่ๆอืม คำใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้ อืม เผ็ดๆเลย ทำเผ็ดมากวันนี้ แซ่บมาก อืม แซ่บเลยทุกคน แต่หมูสามชั้นชิ้นใหญ่มาก ดู ชิ้นใหญ่ใหญ่ทุกคน เข้าปากแล้วนะ ชิ้นใหญ่มาก ดู หมูสามชั้นเด้งๆ อืม แตงกวา เลิศ แซ่บนัว อืม เลิศมาก ไม่มะเขือกรอบด้วย อืม อ่อนมากดู อ่อนอ่อน อืม แซ่บแห้ง ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แซ่บเวอร์ สุดยอด สุดยอดมาก เผ็ดเลิศ เผ็ดเลิศ สุดยอด แตงกวา แตงกวากรอบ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  แช่ตู้เย็นไว้ เมื่อกี้ก็เหมือนจะจาม ชอบหลาย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บนัวจ้ะทุกคน แซ่บมาก นัว แซ่บเวอร์คำนี้จ้ะ หิวข้าววันนี้ หิวข้าวมาก เลยเวลา แซ่บมากทุกคน อากาศก็ร้อน วันนี้ร้อนฝนไม่ตก ทุกคน คำไม่ใหญ่ไปเลย เนาะ คำสุดท้ายท้ายสุด คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บหลาย หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นวันนี้อร่อยมากๆจ้ะทุกท่านทุกคนจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ พูดไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.